เราพูดถึงสถานการณ์ในจังหวัดเชียงใหม่ไปแล้ว นะเรามาดูคอมเมนต์หน่อยเบื่อรัฐบาลชุดนี้มากอ๋อไปเบื่อเขาทำไมล่ะครับ นะ นะก็เดี๋ยวไม่เป็นไรชุดหน้าก็เดี๋ยวได้ลุงป้อมเป็นนายกจะเอาไงระหว่างประยุทธ์กับป้อมเลือกเอา นะครับเลือกเอานะครับแต่ผมถ้าให้ผมเลือกนะผมว่ายังไงผมก็ยังเอาประยุทธ์มากกว่าป้อมนะ เพราะป้อมเนี่ยดูลักษณะเดินก็ไม่ค่อยไหวแล้วนาฬิกาก็ไม่มีเป็นของตัวเองนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับข่าวล่าสุดผมถามพรรคพวกในพรรคพลังประชา นะก็มีขั้ว นะขั้วของพลเอกประยุทธ์กับขั้วของลุงป้อมนะครับนะก็สองขั้วเนี้ยได้ข่าวว่าขั้วของ บางส่วนก็สามกุมารก็เตรียมไปตั้งพรรคใหม่ นะครับเพราะอะไรก็โดนปลดออกจากหัวหน้าพรรคข่าวลือนะ เลขาบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งหน้าที่มันก็ต้องไปตามนั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็นะครับใน อนาคตมันก็อาจจะมี พรรคการเมือง ใหม่เข้ามานะครับนะก็เป็นพรรคฝ่ายรัฐบาลนี่แหละ อยู่ดีๆอะไรขึ้นมาเต็มเลยอ๋อโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการเมืองต่อไปก็คงยุ่งครับพรรคเล็กพรรคน้อยอะไรต่างๆก็จะเยอะขึ้นนะครับนะการรวมตัวกันทางการเมืองของใน รัฐบาลชุดปัจจุบันนี่เท่าที่ผมติดตามดูเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของ นะเป็นการรวมตัวกันเพื่อผลประโยชน์ซะมากกว่านะครับนะถ้าตำแหน่งไม่ได้ต่อรองไม่ได้ก็ ตัวใครตัวมันนะครับอันนี้ปัญหาการเมือง นะครับอีกเรื่องหนึ่งเมื่อเช้าดูข่าวใน พรรค สีส้มนะฮะนะครับนะหรือที่เรียกว่าพรรคก้าวหน้าใช่ไหมผมจำชื่อไม่ได้พรรคใหม่ นะครับก็มี ผู้กองธรรมนัสไปแจ้งความดำเนินคดี นะครับไปแจ้งความดำเนินคดีกับเรียกก้าวไกลนะเรียกผิดนะฮะพรรคก้าวไกล นะครับมีรายงานข่าวว่าวันที่ 21 พฤษภาคม 63 นะมีหมายเรียกจาก นะโรงพักภูธรพะเยา นะครับมาถึงนายณัชชาและก็นายธีรัชชัย นะครับสองคนนี้ก็เป็นโฆษก นะครับเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการหมิ่นประมาทครับ นะผู้กองธรรมนัสบ้านแกพะเยาก็ไปแจ้งความไว้ที่นั่น แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา เกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อ 27 กุมภาพันธ์ 63 กรณีขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่ง ในคณะรัฐมนตรี นะครับเขาก็ไปแจ้งความไว้ที่บ้านเกิดเขา นะครับเนี่ยฮะ หลายๆคนถามว่าเอ๊ะอภิปรายกันในกรุงเทพทำไมไปแจ้งความซะไกลเนี่ย นะครับไปแจ้งความถึงจังหวัดพะเยามันก็ทำให้ ผู้ที่ถูกกล่าวหานะต้องเดินทางลำบาก นะครับนะเดี๋ยวนี้ก็คดีหมิ่นประมาทเขาก็จะทำกันแบบนี้อาศัยช่องว่างของกฎหมาย เลือกจังหวัดที่ตัวเองเป็นไง คุ้นเคยบ้านเกิดอะไรต่างๆ นะครับเนี่ยเขาก็ไปเลือกไกลๆนะบ้านเกิดเมืองนอนบ้างอะไรบ้างนะครับนะอาศัยช่องว่างของกฎหมายเพราะคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยความผิดมันเกิดทั่วราชอาณาจักร นะครับนะและยิ่งถ้ามีการบรอดแคสต์หรือมีการกระจายเสียงกระจายภาพทาง Facebook YouTube หรือว่า ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็ พื้นที่เกิดเหตุมันจะเป็นทั่วราชอาณาจักร นะทั่วราชอาณาจักรนะฮะเพราะฉะนั้นจะแจ้งความที่ไหนก็ได้นะครับแต่ก็อยากจะฝากนะครับท่านรัฐมนตรีแจ้งความไกลคนทั่วไปเขาจะมองว่ากลั่นแกล้งหรือเปล่า ต้องการให้เขาเดินทางลำบากไหมเสียค่าใช้จ่ายเยอะๆไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สังคมตั้งคำถาม ในอดีตที่ผ่านมาเคยมีการแจ้งความกันทั่วราชอาณาจักรเลยเพื่อกลั่นแกล้ง ให้เดินทางลำบากแต่คดีประเภทนี้มีทางแก้นะครับ นะมีศาลบางศาลเนี่ยนะครับเคยมีคำพิพากษาแล้วไอ้ประเภทไป แกล้งฟ้องที่นั่นที่นี่ทั้งที่นะความผิดก็ตัวคนด่าคนถูกด่าอยู่ในกรุงเทพไปแจ้งความภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานไกลๆเพื่อให้ลำบากเนี่ย ศาลเคยตัดสินนะครับว่าเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตและก็ห้ามเอาไปฟ้องใหม่ มีแล้วนะครับผมมีคำพิพากษาเดี๋ยววันไหนเนี่ยผมจะมาโพสต์นะครับว่า มันเป็นการเริ่มต้น ใช้สิทธิ์ทางศาลหรือใช้สิทธิ์ทางกฎหมายแบบไม่สุจริต ทำให้เขาเสียเวลาอยู่กรุงเทพไปพะเยาเงี้ยอยู่กรุงเทพไป3จังหวัดชายแดนใต้อยู่กรุงเทพไปอีสานไกลเนี่ยเป็นการเริ่มต้นโดยวิธีการไม่สุจริตคดีประเภทนี้นะครับถ้าฟ้องไปยังศาลเนี่ย เกือบ 100% ส่วนใหญ่ศาลยกฟ้องคดีหมิ่นประมาทประเภทนี้ท่านไปลองดูนะฮะไปพะเยาเหตุเกิดกรุงเทพไปแจ้งอีสานอย่างเงี้ย นะไปแจ้งกาญจนบุรีสังขบุรีเงี้ยเพื่อให้เขาไปไงลำบาก นะเนี่ยพวกเนี้ย นะคือหนึ่งเนี่ยบางศาลก็ มีคำพิพากษายกฟ้องเลยว่าความผิดไม่ได้เกิด นะครับความผิดไม่ได้เกิดนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็ยกนะครับแล้วเขียนชัดเลยนะว่าเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตและห้ามมิให้นำไปฟ้องใหม่ นะครับเขียนในคำพิพากษาชัดเพราะนั้นถ้าไปฟ้องใหม่เนี่ยก็ถือว่าอะไรเป็นฟ้องซ้ำ ตามวิอาญามาตรา 39 นะครับเพราะว่าศาลได้มีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากนะครับ นะฝากพี่น้องประชาชนนะครับนะเข้ามาดูแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยแชร์กันไปเยอะๆจะได้ฉลาด เช้าขึ้นมาอาจารย์ก็จะให้ความรู้นะครับเพราะนั้นคดีหมิ่นประมาทนะครับด่ากันทาง Facebook YouTube นะคุณด่ากันคุณก็อยู่กรุงเทพนะผู้เสียหายก็กรุงเทพผู้ถูกกล่าวหากรุงเทพคุณไปฟ้องไกลๆนะครับยกฟ้องหมดครับเกือบ 100% ไม่มีคดีไหนเลยมั้งที่ศาลจะจำคุกเลย นะครับนะท่านดูตั้งแต่เริ่มต้นว่ามาศาลเนี่ยมือมันต้องบริสุทธิ์ล้างมือก่อน นะไม่ใช่มือสกปรกแล้วมาศาลคดีประเภทนี้เราเป็นรัฐมนตรี ฝ่ายค้านเขาอภิปรายไม่ไว้วางใจเราเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีเรื่องการเคยติดคุกติดตารางในประเทศออสเตรเลียจริงหรือไม่เกี่ยวข้องกับคดีนำเข้ายาเสพติดหรือไม่ นะครับเคยติดคุกไหมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันเป็นการตรวจสอบคุณสมบัติของความเป็นรัฐมนตรีนะฮะ นะความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าสสพรรค สีส้มนะพรรคเรียกพรรคสีส้มแล้วกันนะครับนะครับเนี่ยตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นก้าวไกลอะไรตอนนี้ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้เนี่ยก้าวไกลเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยมันเป็นการใช้สิทธิ์ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งรัฐบาลมันไม่มีความผิดอะไรแล้วครับ ก็ฝากพนักงานสอบสวนด้วยส่วนใหญ่ก็รู้จักกันทั้งนั้นนะครับพี่น้องตำรวจผู้กำกับผู้การที่พะเยา นะคดีประเภทนี้ ไม่น่าจะออกหมายเรียกแล้วครับ นะครับนะเพราะว่าการที่จะเป็นการใส่ความเนี่ยหรือใส่ร้ายเนี่ย และทำให้คนอื่นเสียหายเนี่ยมันต้องเป็นกรณีที่เป็นเรื่องที่ไม่จริงถ้าเป็นเรื่องจริงสมมุติว่า เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจเกี่ยวกับผู้กองธรรมนัสรัฐมนตรีช่วยเกษตรเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเขานำคำพิพากษาของประเทศออสเตรเลียมาประกอบในการสุจริต มีทั้งรัฐธรรมนูญคุ้มครองมีทั้งมาตรา329ประมวลกฎหมายอาญาตั้งแต่วงเล็บหนึ่งนะก็เป็นเรื่องป้องกัน เป็นการเรียกร้องความเป็นธรรมของตัวเอง นะครับแล้วก็วงเล็บต่อมาก็จะเป็นเรื่องเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ นะครับสสก็มีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานเพราะนั้นเขาทำหน้าที่ก็เจตนาบริสุทธิ์อันสุดท้าย นะ ประชาชนเนี่ยตามวิสัยก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของ รัฐมนตรีได้อยู่แล้ว นะไม่น่าถึงขนาดจะต้อง นะมาแจ้งความหมิ่นประมาทโดยการซะ ดีกว่าใจกว้างๆหน่อย นะครับเราระบอบประชาธิปไตย ลุงตู่โดนด่าทุกวันเช้าเย็นผมเนี่ยนั่งวิพากษ์วิจารณ์ลุงตู่มาเนี่ยนะ ตั้งแต่แกยึดอำนาจมาเนี่ยก็วิจารณ์ทุกวันไม่มีการแจ้งความ ลุงตู่เนี่ยแกเป็นนายกรัฐมนตรีที่ใจกว้าง นะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงด่ายังไงแกก็เฉย นะครับแกไม่เคยไปแจ้งความจับใครเลย นะครับนะเพราะว่าอะไรเราเป็นนายกเราเป็นรองนายกเราเป็นรัฐมนตรีใครก็จะแซะบ้างแซวบ้างด่าบ้างเป็นเรื่องปกติ นะถ้าเราทนไม่ไหวนะผมก็อยากจะแนะนำรัฐมนตรีทั้งหลายก็ลาออกไปครับ ลาออกไปดีกว่าจริงไหมครับพี่น้องนะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับแชร์กันเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับว่า นะนักการเมืองข้าราชการวิจารณ์ได้ก็มีรองนายกมีรัฐมนตรีมีที่ปรึกษารัฐมนตรีก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเพื่อนผมหมิ่นประมาทพรบคอมอัจฉริยะ นะครับเนี่ยอัจฉริยะก็โดนแจ้งเหมือนกันแจ้งที่ปท.อันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยนะ ผมมองว่าอัจฉริยะเนี่ยเขาทำหน้าที่ในฐานะประชาชนปวงชนชาวไทยในการตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะถ้าอัจฉริยะเนี่ย นะเอาความเท็จ นะไปซะมันก็เสียเองเราไม่จำเป็นต้องไปแจ้งความจับอัจฉริยะ นะครับเหมือนที่เป็นข่าวนะครับใจกว้างๆหน่อย นะเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเราเป็นรัฐมนตรีเนี่ยการถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ นะครับนะเรื่องปกติมากใจกว้างๆนะครับผมเองเนี่ยนะครับนะเป็นบุคคลสาธารณะจัดรายการทาง Facebook YouTube เนี่ยก็มาพอสมควรแล้ว มีผู้ติดตามอยู่ทาง Facebook ก็ประมาณเกือบ 700,000 ใกล้ 700,000 แล้วทาง YouTube ก็ประมาณใกล้ๆ 200,000 รวมแล้วเนี่ยประมาณ 800,000 กว่าคน นะสำหรับ Facebook กดเยอะๆครับช่วยกันกดแล้วก็ช่วยกันแชร์ประชาสัมพันธ์ไป ทาง YouTube ก็ กด Subscribe กดกระดิ่งรายการของผมก็ไม่ได้มีการเปิดรับรายได้ไม่มีโฆษณาอะไรทั้งสิ้นเป็นรายการที่ให้ความรู้กับประชาชน ด้านกฎหมายด้านการเมืองด้านสังคม นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากรายการนี้ไว้นะครับเราพูดความจริงทุกอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นก็พี่น้องประชาชนก็ช่วยกันแชร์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  นะครับ นะครับมีคนแซวบอกตู้เซฟอาจารย์ใหญ่จังไม่ใช่นะครับตู้ <laughs> นี่ผมนั่งอยู่ที่วิลล่านะครับ นะมีห้องพักอย่างดี นะก็กราบเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องคดีหมิ่นประมาทเนี่ย นะอย่าเที่ยวไปฟ้องร้องอะไรเคยเลยใจกว้างๆผมโดนด่าทุกวันไม่เคยฟ้องใครเลยแม้แต่คดีเดียว นะครับ ถ้าไม่หนักไม่หนาเนี่ยเราก็ปล่อยๆไปวันๆใครอยากจะด่าเราก็ด่าไป นะเราก็ทำคุณงามความดีไปนำเสนอข่าวแฉไป คนเลวคนชั่วก็มาแฉทุกวันนะ ข้าราชการเลวเราก็แฉ ประชาชนแล้วเลวเราก็แฉนักกฎหมายทนายความเลวเราก็แฉแล้วไม่ได้มากลัวอะไรติดคุกติดตาราง นะ ด่าเป็นปีเป็นชาติมันก็ไม่ติดคุกหรอกคนเลวคนชั่ววิ่งเต้นล้มคดีคนค้ายาคน18มงกุฎโกงชาติบ้านเมืองเอามาแฉได้ทุกวันครับไม่มีความผิด นะครับไม่ต้องกลัวครับแนวคำตัดสินของศาลฎีกามาเยอะ ให้ฟ้องเป็นหมื่นเป็นแสนคดีไอ้คนฟ้องมันจะอายแทนคนโดนฟ้อง นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันแฉทุกวันนะ เนี่ยวันนี้ก็มีเรื่องฉุกเฉินเนี่ยพรกฉุกเฉินเนี่ย นะที่ว่าจะขยายไปถึงสิ้นเดือนเนี่ย นะครับก็น่าจะไปถึงสิ้นเดือนมิถุนายนป้องกันการเผยแพร่ การแพร่ระบาดโควิด -19 เนี่ยมันไม่มีอะไรระบาดแล้ว ฝากลุงตู่ว่าลาออกไปดีกว่า หาให้คนอื่นเขาเป็นบ้างลุงก็เป็นมานานแล้วเบื่อหน้าผอมซูบเลยเป็นนานๆระวังเส้นเลือดในสมองแตกตายลุงตู่ นะเป็นมานานแล้วพอเถอะนะก็ขอกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ